วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันจะได้เริ่มต้นอาชีพครู ฉันตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้ว่านักเรียนจะใจดีกับฉันหรือเปล่า แต่ถึงยังไงฉันก็จะทำให้เต็มที่ ให้สมกับค่าจ้างที่เขาจ้างฉันมา ขอบอกนะว่าเขาจ้างฉันแพงกว่าที่อื่นอีก ว่าแต่ทำไมฉันถึงรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้นะ ช่างเถอะเราคงคิดมากไปเอง ก่อนอื่นเราไปพบผอ.ก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะท่านผอ.
อ๋อ สวัสดีฮะ คุณเป็นครูคนใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านผอ.ดิฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรก
งั้นครูก็ตั้งใจทำงานแล้วกันนะ หวังว่าครูจะอยู่สอนที่โรงเรียนแห่งนี้ไปอีกนาน
ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.อีกครั้งนะคะ ที่ให้โอกาสดิฉันได้มาทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอก โรงเรียนแห่งเนี้ย ไม่ว่าจะรับครูคนใหม่เข้ามากี่คน ก็อยู่ได้ไม่นานสักคน ผมขี้เกียจหาครูคนใหม่และ ตำแหน่งครูเนี่ยหายากสุดๆเลย
ทำไมเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวครูก็รู้เอง นี่คือกฎที่ครูคนใหม่อย่างครูต้องปฏิบัติให้ได้
ค่ะท่านผอ.กฎอะไรเนี่ย ไหนลองเปิดดูซิ กฎข้อที่หนึ่งครูคนใหม่จะได้สอนนักเรียนห้องพิเศษ ซึ่งนักเรียนห้องนี้จะไม่มีการแบ่งระดับชั้น ไม่ว่านักเรียนจะอายุเท่าไหร่ จะได้เรียนเหมือนกันหมด ขอเรียกห้องเรียนพิเศษนี้ว่า ห้องเรียนหมายเลขสิบสาม แปลกจัง ทำไมต้องตั้งชื่อห้องแบบนี้ด้วยเนี่ยกฎข้อที่สองห้ามไปสายกว่านักเรียนเด็ดขาด และต้องไปก่อนนักเรียนอย่างน้อยห้านาที เฮ้ย มีกฎแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ตกลงใครเป็นครูใครเป็นนักเรียนกันแน่ ตายแล้วก็จะถึงเวลาสอนแล้ว เรารีบไปก่อนดีกว่า ทำไมห้องเรียนมันมืดอึมครึมแบบนี้เนี่ย ใครจะไปเรียนลง หน้าตรงหน้าต่างก็ไม่ยอมเปิดกันเลยอะงั้นเราไปเปิดหน้าต่างสักหน่อยดีกว่า ตกใจหมดเลยอะของตกนี่เอง ก่อนจะทำอะไรเราลองอ่านกฎข้อต่อไปก่อนดีกว่า กฎข้อที่สามเมื่อครูเข้ามาในห้องเรียน ห้ามเปิดหน้าต่างและห้ามเปิดไฟเด็ดขาด อ้าวเราจะให้ฉันอยู่มืดๆแบบนี้หรอ ว่าแต่นี่ก็ถึงเวลาเรียนแล้วนะ ทำไมนักเรียนถึงไม่มาเรียนสักทีเนี่ย เด็กนักเรียนสมัยเนี้ยทำไมไม่มีมารยาทเลย ปล่อยให้ผู้ใหญ่รอได้ยังไง ไหนลองอ่านกฎข้อที่สี่ข้ามเวลาดูสิ กฎข้อที่สี่มีอยู่ว่า หากถึงเวลาเรียนแล้วนักเรียนยังไม่มาเรียน ให้ครูจุดธูปหนึ่งดอกแล้วท่องคาถา นักเรียนจงมาสามจบ อะไรกันเนี่ย สมัยเนี้ยเขาใช้ธูปสื่อสารกันแล้วหรอ ทำไมฉันถึงรู้สึกทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้ ฮะ ลองดูละกัน นักเรียนจงมา นักเรียนจงมา นักเรียนจงมา
เฮ้ย นักเรียนปรากฏตัวขึ้นมาเองได้ยังไงเนี่ย นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้ว ฮะ มาอีกคนแล้วเหรอ นี่ฉันกำลังโดนแกล้งอยู่ใช่ไหม นี่มันเรื่องบ้าเรื่องบออะไรกันเนี่ย ใครก็ได้ช่วยบอกฉันที ครูก็อ่านกฎข้อที่ห้าดูสิคะ กฎข้อที่ห้าหากจุดธูปแล้วมีนักเรียนปรากฏตัวขึ้นมาไม่ต้องตกใจ เพราะวิญญาณเหล่านั้นเป็นนักเรียนที่ยังรักเรียนและไม่ยอมไปผุดไปเกิด ทางโรงเรียนจึงมีความจำเป็นต้องหาครูมาสอน ไม่เช่นนั้น วิญญาณนักเรียนเหล่านี้จะหลอกหลอนทุกคนในโรงเรียน ครูคนใหม่ไม่ต้องตกใจไป ให้ทำเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นนักเรียนปกติ และครูต้องสอนจนกว่าจะถึงเวลาเลิกเรียน นั่นก็คือสี่โมงเย็น หากเลิกสอนก่อนเวลา วิญญาณนักเรียนเหล่านั้นจะไม่ยอมปล่อยครูไป <laughs> อะไรเนี่ยทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย คุณครูพร้อมสอนหรือยังคะ พวกหนูพร้อมเรียนแล้วจ้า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 เดี๋ยวครูรีบสอนพวกเธอเดี๋ยวนี้นะผอ.คะดิฉันขอลาออก ดิฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมตำแหน่งที่ดิฉันอยู่ไม่มีใครอยู่ได้นานสักคน อย่าออกเลยนะ ผมให้เงินเดือนคุณเพิ่มก็ได้ ไม่เอาแล้วค่ะ จ้างเป็นแสนดิฉันก็ไม่อยู่ มิวกี้ ว่าไงแก แถวบ้านเราอ่ะมีงานวัดมาจัดด้วยแหละ จริงเหรอดีจังเลย มีบ้านผีสิงด้วยนะแก เขาบอกว่าจัดพิเศษสำหรับวันฮาโลวีนเลย ไม่เอาด้วยหรอกฉันกลัว จะกลัวทำไมในบ้านผีสิงน่ะมันมีแต่ผีปลอมนานามิวกี้ไปเล่นบ้านผีสิงด้วยกันเถอะไปก็ไป พี่คะซื้อตั๋วเข้าบ้านผีสิงสองใบค่ะ แน่ใจนะว่าจะเข้าบ้านผีสิงนี่จริงๆแน่ใจสิทำไมพี่ถามอะไรแบบนี้อ่ะก็ในบ้านผีสิงนี้เป็นผีจริงๆนะสิเด็กอย่างพวกเธอสองคนน่ะจะไหวเหรอแกฉันกลัว แกไม่ต้องกลัวหรอกเขาก็พูดหลอกเราให้กลัวไปอย่างนั้นแหละพวกหนูไม่เชื่อหรอกผีจะมีจริงๆได้ยังไงเห็นพวกหนูเป็นเด็กก็ใช่ว่าจะหลอกกันได้ง่ายๆนะพี่เตือนแล้วนะไม่เชื่อก็ตามใจแต่ว่าก่อนเข้าบ้านผีสิงน่ะต้องทำตามกฎด้วยกฎอะไรหรอคะพี่เดี๋ยวก็รู้อะเอาไปนี่คือกฎเข้าบ้านผีสิงจะเปิดอ่านได้ก็ต่อเมื่อเข้าไปอยู่ในบ้านผีสิงแล้วแกทำไมบรรยากาศในบ้านผีสิงมันดูวังเวงน่ากลัวแบบนี้อ่ะฉันกลัวจังเลย ดูขนแขนฉันสิลุกสู้ไปหมดแล้วใจเย็นๆนะแกเราต้องผ่านมันไปได้
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ บ้านผีสิง เมื่อท่านได้ตัดสินใจเข้ามาในที่แห่งนี้แล้ว ทางเราไม่อาจรับประกันความปลอดภัยของทุกท่านได้ หากอยากรอดอย่างปลอดภัยแบบครบ สามสิบสอง ส่วน ขอให้ท่านปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด ไม่เช่นนั้น ระวังจะตกเป็นเหยื่อของพวกเรา
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันเปลี่ยนใจไม่เข้าบ้านผีสิงแล้วได้ไหมอะถ้าอย่างนั้นเรารีบออกไปกันเถอะ ฉันก็ไม่อยากเข้าบ้านผีสิงนี่แล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แสดงว่ายังไม่ได้อ่านกฎกันใช่ไหม กฎข้อที่หนึ่งบอกว่า ใครก็ตามที่เข้ามาในบ้านผีสิงแห่งนี้ ห้ามเปลี่ยนใจออกจากที่นี่โดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะตายในทันที
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย น่าจะจริงนะแก เพราะในกระดาษแผ่นเนี้ย ก็เขียนแบบเดียวกับที่เสียงปริศนานั้นพูดเลย เราจะเอายังไงกันดีอะจะกลับไปก็ไม่ได้ จะไปต่อก็ไม่กล้า ฉันว่าเราไปกันเถอะ ถ้าเราไปข้างหน้าอาจมีโอกาสรอดก็ได้นะ อืม กฎข้อที่สองบอกว่าถึงสิ่งที่เราเห็นจะเป็นผีก็จริง แต่จงมีสติ ห้ามโหวกเวกโวยวาย ห้ามแสดงความกลัวออกมาเด็ดขาด นั่นผีดิบจีนนี่นะ จริงด้วย เมื่อเราเดินมาถึงด่านผีดิบจีน ให้ทำตามกฎข้อที่สามดังต่อไปนี้ ให้เอาข้าวสารโรยตามทางเดิน เพื่อให้ผีดิบจีนนับเมล็ดข้าวทุกเม็ด ระหว่างนั้นให้เรารีบเดินผ่านไปให้เร็วที่สุด เมล็ดข้าวอยู่นี่ ถ้าอย่างนั้นฉันโรยเลยนะ ผีดิบจีนมานั่นแล้วแก เรารีบไปกันเถอะ นั่นซอมบี้นี่นา เธอลองอ่านกฎข้อต่อไปซิว่าเราต้องทำยังไง กฎข้อที่สี่เมื่อเจอซอมบี้ ให้รีบหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวให้เร็วที่สุด ก่อนที่ซอมบี้จะจู่โจมคุณ และเมื่อมันเข้ามาใกล้ ให้ใช้อุปกรณ์นั้น ฟาดเข้าที่หัวมันอย่างแรง แกฉันได้ค้อนมาแล้ว มันมานั่นแล้ว ฟาดมันเลยแก ยาย นี่นะ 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 ฉันว่าเรารีบไปจากด่านนี้กันเถอะ ดูนั่นสิ ใส่สบายสีเขียวแบบนั้นต้องเป็นผีนางตานีแน่เลย เป๊ะเลยอะอย่างเงี้ยใช่เลย กฎข้อที่ห้าบอกว่าเมื่อเจอผีนางตานี ไม่ว่าเขาจะพูดกับเรายังไง ห้ามหลงกลเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น ตาย ให้เราค่อยๆหาจังหวะแล้ววิ่งหนี ฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยวสวนสนุก ไปกับฉันไหม ว้าวสวนสนุกเหรอ อุ๊ย ฉันลืมไป ไม่อะพวกหนูไม่ไป งั้นไปบ้านของฉันไหม มีขนมอร่อยๆให้กินเยอะแยะเลยนะ ไม่ดีกว่า นางเด็กพวกนี้นี่ พูดยากพูดเย็นจริงๆเลย แกเรารีบเพ่นกันเถอะ ปะ ดีนะ ในที่สุดพวกเราก็รอดมาได้อะไม่คิดเลยว่าจะเจอผีจริงๆในวันฮาโลวีนแบบนี้ ต่อไปฉันจะไม่เข้าบ้านผีสิงอีกแล้ว ต้องมาทำกฎอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่ากลัวที่สุดเลย นี่นะหรอโรงเรียนใหม่ของฉัน ไม่รู้ว่าสภาพแวดล้อมในโรงเรียนจะเป็นยังไงบ้างนะ แค่เดินเข้ามาก็รู้สึกแปลกๆแล้วอะเนื่องจากว่าฉันเป็นนักเรียนใหม่ เพิ่งมาโรงเรียนวันนี้วันแรก อยากมาสำรวจอะไรก่อน ก็เลยมาก่อนเวลา ตอนนี้ยังไม่ถึงหกโมงครึ่งเลย ไม่รู้ว่าฉันมาเช้าไปหรือเปล่า ฉันเรียนห้องนี้แน่เลยหวัดดี อุ๊ยตกใจ ขอโทษที่ทำให้เธอตกใจ เธอเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วเธอล่ะ เรียนที่ห้องนี้เหรอ ใช่ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ ฉันเป็นเพื่อนกับทุกคนอยู่แล้ว แล้วนี่ทำไมเธอถึงมาโรงเรียนแต่เช้าจังเลยล่ะ มันเป็นกฎของนักเรียนใหม่อ่ะ เธอก็เป็นนักเรียนใหม่เหมือนกันเหรอ เมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะใช่ แต่ตอนนี้มีเธอมาเป็นนักเรียนใหม่แทนแล้ว ทำไมเธอพูดแปลกๆอ่ะ สามเดือน ก็ไม่น่าจะใช่นักเรียนใหม่แล้วมั้ง อย่าเพิ่งถามรายละเอียดกับฉันเลย ไว้ฉันจะอธิบายให้เธอฟังทีหลัง ในเมื่อเธอตัดสินใจมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ สิ่งที่เธอต้องทำนับจากนี้ก็คือทำตามกฎของการเป็นนักเรียนใหม่ หวังว่ามันจะไม่ยากนะ ยากหรือง่ายให้เธอเป็นคนตัดสินใจเองละกัน เธอพูดแปลกๆอีกแล้ว ฉันขอเข้าเรื่องเลยละกันนะ กฎข้อที่หนึ่ง เธอต้องมาโรงเรียนก่อนหกโมงเช้า ทำไมต้องมาเช้าขนาดนั้นน่ะ เพราะเธอต้องมาจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เข้าที่นะสิ จัดโต๊ะตอนเย็นหลังเลิกเรียนไม่ได้หรอ ฉันว่ามาก่อนหกโมงเช้าอ่ะ มันเช้าไปนะ ในตอนเย็นต่อให้เธอจัดโต๊ะเก้าอี้เรียบร้อยแค่ไหน ตอนเช้ามันก็จะกระจัดกระจายเหมือนเดิม ทำไมอ่ะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างทำให้มันเคลื่อนที่นะสิกฎข้อที่สอง เมื่อเธอจัดโต๊ะเก้าอี้เสร็จ ให้สำรวจโต๊ะทุกตัว เพราะจะมีอักษรปริศนาปรากฏขึ้น โดยจะเป็นชื่อของเจ้าของโต๊ะ ถ้าเป็นชื่อใคร เธอต้องรีบโทรไปหาคนคนนั้น ไม่ให้เขามาโรงเรียนในวันนี้ หากเธอไม่โทรบอก หรือเขาฝืนที่จะมาโรงเรียน สุดท้ายเขาก็จะตายภายในสามวัน นี่มันกฎอะไรเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ เธอเคยได้ยินคำว่าทุกโรงเรียนมีผีไหม โรงเรียนแห่งนี้ก็เหมือนกัน แต่เดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังในตอนท้ายนะ กฎข้อที่สาม ถ้ามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ให้รีบรับสายทันที โทรศัพท์ของฉันดังอะโทรศัพท์มีเสียงเรียกเข้าได้ยังไง ไม่เห็นโชว์เบอร์คนโทรเข้ามาเลย รีบรับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ ไม่ ฉันไม่รับ ถ้าเธอไม่รับ เธอจะตายได้นะ แค่รับสายแล้วฟังเสียงคู่สนทนา จนกว่าเขาจะวางไปเอง เขาวางสายไปแล้ว อืม กฎข้อที่สี่ หลังจากที่เธอวางสาย จะมีดวงวิญญาณปรากฏตัว เขาจะอยู่กับเธอ จนกว่าจะถึงเจ็ดโมงเช้า แล้วเขาก็จะหายไป ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่เรียนที่นี่แล้ว ฉันจะไม่ทำกฎบ้ากฎบออะไรพวกนั้นเด็ดขาด นับตั้งแต่เธอก้าวเท้าเข้ามาในห้องเรียนแห่งนี้ ก็เท่ากับว่าเธอเป็นนักเรียนใหม่โดยสมบูรณ์แบบ ถ้าเธอข้ามประตูห้องนี้ไปแม้แต่ก้าวเดียว เธอจะตายในทันที แล้วฉันต้องทำยังไงถึงจะหลุดพ้นจากกฎบ้าๆนี้ เธอจะหลุดพ้นไปได้ก็ต่อเมื่อ มีนักเรียนใหม่เข้ามาแทนที่เธอยังไงล่ะ เมื่อสามเดือนก่อน ฉันก็เป็นนักเรียนใหม่เหมือนเธอนี่แหละ ฉันก็ต้องทำตามกฎทุกอย่างที่ฉันให้เธอทำ ฉันรอแล้วรอเล่าว่าเมื่อไหร่จะมีนักเรียนใหม่มาทำหน้าที่นี้แทนฉันสักที และแล้วก็มีเธอเข้ามา ส่วนเธอก็อดทนไว้นะ ถ้ามีนักเรียนใหม่เข้ามาแทนที่เธอ เธอก็จะได้ออกจากที่แห่งนี้เองแหละ แล้วผีตัวนั้นเขาเป็นใครกัน ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ฉันคิดว่าคงเป็นนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ที่ตายไปนานแล้วแหละ กฎข้อสุดท้ายข้อที่ห้า หากวันหนึ่งมีนักเรียนใหม่เข้ามา เธอต้องถ่ายทอดสิ่งที่ฉันบอกเธอ และส่งต่อกฎเหล่านี้ให้เขาปฏิบัติตามด้วย ฉันต้องทำมันจริงๆหรอ มันเป็นกฎของเด็กใหม่ที่เขาทำสืบต่อกันมาหลายร้อยคนน่ะ ยังไงฉันก็ขอให้เธอโชคดี มีนักเรียนใหม่เข้ามาแทนที่เธอเร็วๆนะ ทำไมเธอพูดเหมือนจะไปไหนเลยอะเมื่อมีนักเรียนใหม่มารับหน้าที่ต่อจากฉันแล้ว ฉันก็ไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่เหล่านี้ต่อ ฉันเบื่อโรงเรียนแห่งนี้และ ฉันจะย้ายไปโรงเรียนใหม่ ฉันจะรอจนกว่าจะมีนักเรียนใหม่เข้ามา แล้วฉันก็จะย้ายออกเหมือนกัน
มาสายหลังเคารพธงชาติต้องถูกลงโทษ
หุยวันนี้เรามาโรงเรียนสายอีกแล้ว จะโดนทำโทษให้วิ่งรอบสนามแล้วก็เก็บขยะไหมเนี่ย ต้องค่อยๆแอบเข้าไปในโรงเรียนนะ อย่าให้ใครเห็น ไม่งั้นเราต้องโดนลงโทษแน่ เด็กหญิงมิวกี้ ค่ะครู มาสายแล้วยังไม่ทำตามกฎอีก ครูจะลงโทษเธอโดยการไปวิ่งรอบสนามห้ารอบ และเก็บขยะหนึ่งร้อยชิ้น ค่ะคุณครู
ห้ามใช้ห้องน้ำครู
วิ ปวดฉี่จังเลยอะดูห้องน้ำนักเรียนสิ คิวยาวจนไปถึงดาวอังคารแล้ว ฉันกลั้นไม่ไหวแล้วเนี่ย ถ้าอย่างนั้นฉันขอแอบไปเข้าห้องน้ำครูแล้วกันนะ เฮ้ย โล่ง นี่เธอแอบเข้าห้องน้ำครูใช่ไหม ก็ห้องน้ำนักเรียนแถวยาวมากเลยนะสิคะ หนูปวดฉี่มากจนทนไม่ไหว ก็เลยมาขอเข้าห้องน้ำครูนะคะ เมื่อทำผิดกฎก็ต้องถูกลงโทษ ครูจะลงโทษเธอโดยการล้างห้องน้ำครูสองอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเหรอคะคุณครู โอ้ยไม่น่าแอบเข้าห้องน้ำครูเลยเรา
ห้ามซื้อขนมจากข้างนอกเข้ามาในโรงเรียน
มิวกี้แม่ซื้อขนมจากเซเว่นมาแบ่งไปกินโรงเรียนด้วยสิลูก ไม่ได้หรอกแม่ที่โรงเรียนหนูเขามีกฎห้ามนำขนมข้างนอกเข้ามาในโรงเรียน ให้ซื้อแต่ขนมที่อยู่ในโรงเรียนเท่านั้น มีกฎแบบนี้ด้วยเหรอ แม่และไม่เคยได้ยินมาก่อน
เข้าแถวเคารพธงชาติหลังพักกลางวัน
แกถึงเวลาเข้าแถวรอบสองแล้วไปกันเร็ว ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมโรงเรียนของเราต้องให้เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระตอนพักกลางวันด้วยอะทั้งๆที่ตอนเช้าก็ทำไปแล้ว ดูสิร้อนก็ร้อน นั่นน่ะสิฉันก็ว่าแหละ อยากจะย้ายโรงเรียนหนีแล้วเนี่ย พวกเธอสองคนคุยอะไรกัน โรงเรียนมีกฎอะไรก็ต้องทำตามสิ พวกเธอเป็นนักเรียนนี่
ห้ามฉีดน้ำหอม
ใครฉีดน้ำหอมมาโรงเรียนเนี่ย หนูเองค่ะคุณครู เธออีกแล้วเหรอมิวกี้ รู้ตัวไหมเนี่ยว่าตัวเองกำลังทำผิดกฎอยู่ หนูเห็นว่าแค่ฉีดน้ำหอมมาโรงเรียน มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเองค่ะคุณครู แต่มันเป็นกฎที่เธอต้องทำตาม ครูจะทำโทษเธอโดยการวิ่งรอบสนามสิบรอบ ค่ะคุณครู
ห้ามแต่งหน้า
นี่เธอแต่งหน้ามาโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย หนูแค่ทาลิปมันเปลี่ยนสีแล้วก็ปัดแก้มนิดหน่อยเองค่ะคุณครู นิดหน่อยก็ไม่ได้ ไปล้างหน้าเดี๋ยวนี้ ค่ะ
ห้ามพกโทรศัพท์มาโรงเรียน
หวังว่าคุณครูจะยังไม่มาสอนนะ แอบเล่นโทรศัพท์สักหน่อยดีกว่า อะแฮม คุณครู ลืมไปแล้วเหรอว่าโรงเรียนมีกฎห้ามพกโทรศัพท์ ไม่ได้ลืมค่ะคุณครู แล้วพกมาทำไมไม่ทราบ ครูจะยึดโทรศัพท์เธอไว้หลังเลิกเรียนค่อยมาเอาละกัน ค่ะคุณครู แล้วต่อไปห้ามพกโทรศัพท์มาโรงเรียนอีก
ห้ามนักเรียนในโรงเรียนเป็นแฟนกัน
แกแก ฉันมีแฟนแล้วนะ จริงเหรอ หวังว่าแฟนแกจะไม่ใช่คนที่โรงเรียนนี้นะ ก็แฟนฉันเรียนที่นี่นะสิ เฮ้ยไม่ได้ โรงเรียนเรามีกฎ ห้ามให้นักเรียนเป็นแฟนกันนี่นะ ทำไงได้อะความรักมันห้ามกันไม่ได้นี่ ฉันรักเขาไปแล้วอะงั้นแกก็ต้องระวังดีๆนะ อย่าให้ครูจับได้ ไม่อย่างนั้นโดนทำโทษแน่เลย
ห้ามใช้กระเป๋าที่ไม่ใช่ของโรงเรียน
แก ฉันซื้อกระเป๋าใหม่มาด้วย เอ้ย สวยดี เดี๋ยวฉันจะซื้อมาใช้บ้างนะ เอาดิ แกไปซื้อมาสะพายคู่กับฉัน ไม่ได้ พวกเธอลืมไปแล้วเหรอว่าโรงเรียนมีกฎ ห้ามใช้กระเป๋าอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของโรงเรียน ก็กระเป๋าโรงเรียนมันเชยนี่คะคุณครู เชยแค่ไหนก็ต้องใช้ เพราะมันเป็นกฎ โรงเรียนของน้องๆ มีกฎแปลกๆ แบบนี้ไหมเอ่ย ถ้าโรงเรียนใครมีกฎแปลกๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ เธอเพิ่งเข้ามาเรียนที่นี่วันแรกใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันก็เพิ่งมาเรียนที่นี่วันแรกเหมือนกัน เธอเคยได้ยินกฎแปลกๆของโรงเรียนแห่งนี้หรือเปล่า ไม่เคยได้ยินอ่ะ ทำไมหรอ ก็โรงเรียนเนี้ยมีรุ่นพี่คอยคุมนะสิ ใครจะอยู่รอดจนเรียนจบหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับรุ่นพี่เท่านั้น จริงหรอ ฉันเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย หวังว่ารุ่นพี่เขาจะไม่ดุกับพวกเรามากนะ น้องคะ เฮ้ยรุ่นพี่มาแล้ว น้องสองคนอะมาเรียนที่นี่วันแรกใช่ไหม ใช่ค่ะ โรงเรียนแห่งเนี้ยเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ดนตรี ศิลปะ หรือกีฬา ไม่ว่าจะแข่งขันอะไรก็ชนะเลิศกลับมาทุกครั้ง คนที่เรียนจบจากโรงเรียนนี้มีต้นทุนชีวิตที่ดีแน่นอน พวกเธออย่าเพิ่งดีใจไปนะ ที่ได้เรียนที่นี่ เพราะคนที่เรียนจบจริงๆ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลายๆคนไม่ยอมทำตามกฎการเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของโรงเรียนแห่งนี้ยังไงล่ะ แล้วกฎที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างหรอคะ ไม่ยากหรอก เธอไม่ต้องทำหน้ากลัวขนาดนั้น ขนาดเด็กอนุบาลยังทำได้เลย โดยกฎข้อที่หนึ่งมีอยู่ว่า เวลาเจอรุ่นพี่ให้ยกมือไหว้ เวลาเดินผ่านก็ให้ก้มหัวโน้มตัว แค่เนี้ยพวกเธอทำได้ไหม ได้ค่ะพี่ กฎข้อที่สองรุ่นน้องต้องมาถึงโรงเรียนก่อนหกโมงครึ่งโหหกโมงครึ่งเลยเหรอคะพี่ ทำไมต้องให้พวกหนูมาเช้าขนาดนี้อ่ะ ก็รุ่นน้องอย่างพวกเธอต้องมารออยู่หน้าโรงเรียน คอยถือกระเป๋านักเรียนให้รุ่นพี่ และเดินไปส่งถึงห้องเรียนยังไงล่ะ พวกพี่ไม่มีมือหรอถึงถือกระเป๋าเองไม่ได้จนต้องลำบากคนอื่นเขาอะปากดีนะเราอะบอกให้ทำอะไรก็ทำไปสิ เฮ้ยแกใจเย็นๆ กว่าเราจะสอบเข้าโรงเรียนนี้ได้ ยากจะตาย อดทนเข้าไว้ ถ้าไม่พอใจจะทำตามกฎก็ลาออกไปเลย โรงเรียนเนี้ยเขาตั้งกฎขึ้นมาให้รุ่นพี่คุมรุ่นน้อง ฉะนั้นรุ่นพี่จะทำอะไรก็ได้ พวกเธอได้เงินมาโรงเรียนกันคนละเท่าไหร่ หนูได้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ส่วนหนูได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ กฎข้อที่สามมีอยู่ว่า พวกเธอต้องแบ่งเงินที่ได้มาโรงเรียนเข้าสมทบกองทุนรุ่นพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นหนูก็ต้องให้เงินพี่ตั้งเจ็ดสิบห้าบาทเลยนะสิ ส่วนหนูต้องให้รุ่นพี่ตั้งห้าสิบบาท เหลือแค่ห้าสิบบาท เงินแค่เนี้ยพวกหนูจะกินอะไรอิ่มล่ะคะ พวกเธอจะอดหรือจะอิ่มมันก็เรื่องของพวกเธอ หน้าที่ของฉันก็คือเก็บเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพวกเธอทุกวัน โห นี่มันรุ่นพี่หรือเจ้าหนี้วะเนี่ย เขี้ยวชะมัดเลย กฎข้อที่สี่ หลังเลิกเรียน รุ่นน้องอย่างพวกเธอต้องมาหารุ่นพี่ที่ห้องเรียน เพื่อมาเอาการบ้านของรุ่นพี่ไปทำ พวกหนูจะทำได้ยังไงอะคะ พวกหนูยังเรียนไม่เท่ารุ่นพี่เลย นั่นมันเรื่องของพวกเธอไปคิดเอาเอง กฎข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ไม่ว่ารุ่นพี่จะให้พวกเธอทำอะไร พวกเธอก็ต้องทำตามแต่โดยดี คำสั่งของรุ่นพี่คือประกาศสิทธิ์ พวกเธอจะขัดแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ หากมีข้อสงสัยก็ห้ามถาม ให้ทำตามคำสั่งอย่างเดียวเท่านั้น เข้าใจไหม ค่ะ แกว่ายังไงอะกับกฎห้าข้อที่รุ่นพี่ให้เราทำอะฉันว่าฉันไม่ไหวแน่เลย เธออะฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เรามาเรียนหนังสือนะ ไม่ได้มาเป็นทาสใคร ถึงฉันจะอยากเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้มากแค่ไหน แต่ถ้ามันมีกฎบ้ากฎบอแบบนี้ฉันไม่เรียนดีกว่า ถ้าอย่างนั้นเราไปลาออกกันเถอะ ปะ